ดวงชะตาของชายหญิงที่อายุ ยี่สิบสี่ ในปีนี้ สวัสดีคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตเปิดดวง สิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่านใช้วิจารณญาณนะคะ ดวงชะตาของชายหญิงอายุ ยี่สิบสี่ ในปีนี้ เอาผู้ชายก่อนนะคะ ผู้ชายอายุ ยี่สิบสี่ นะคะ ปีนี้จิตใจเอาแน่เอานอนไม่ได้นะ เวลารักก็รักมาก เวลาเกลียดก็เกลียดเข้ากระดูกดำนะคะ อาจจะใจร้ายแล้วก็เจ้าโมโหเจ้าอารมณ์นะคะ อารมณ์เสียง่าย มีทิฐินะคะ ก็ต้องระมัดระวังความคิดจิตใจตัวเองนะคะ เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่นะคะ ไม่ค่อยฟังคน อืม ออกจะแบบเห็นแก่ตัวกับคนรอบข้าง ให้ระวังพวก อ่า สัตว์เลื้อยคลาน อ่า แมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ แล้วก็โรคเกี่ยวกับการปวดหัวปวดตาเวียนหัวนะคะ และอีกเรื่องก็คือระวังการทะเลาะวิวาทกับคนรอบข้าง อืม ถึงขั้นแบบรุนแรงอยู่นะ อืม ให้ระวังให้ดีนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องเสียเงินเสียทองนะคะ ให้มีสติอยู่กับตัวเองให้มากๆนะคะ ให้หมั่นทำบุญทำทานสวดมนต์นะคะ อืม แล้วไพ่มีอะไรอยากจะบอกชายอายุ ยี่สิบสี่ อืม อืม อ่า เนี่ย มันขึ้นว่าความรักดีนะคะ คนรักดูแลเราดี รักใคร่เอ็นดูเราดี แต่เหมือนมันเป็นโชคชะตา กาลเวลาหมุนเวียนอะ ทำให้เราต้องแบบมีความคิดหรือมีทัศนะ มีทัศนคติที่ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใคร ไม่อยากคุยกับใคร หรือมีความคิดลบนะคะ ต้องพยายามดึงตัวเองนะ อืม งานโอเคนะ อืม งานโอเค แต่เรื่องเงินถ้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะมีโอกาสติดขัด แต่ถึงขั้นว่าลำบากจนไม่มีใครช่วยเลยไหม มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ ถ้าเราติดขัดลำบากจริงๆ ก็มีคนคอยช่วยเราอยู่นะ แต่ให้เราระมัดระมัดระวังอารมณ์ร้อนใจร้อนของตัวเองเนี่ย จะทำให้ตัวเองลำบาก อืม อาจจะเหนื่อยอาจจะเครียดนะคะ ก็ขอให้อดทนกัดฟันสู้สักนิดนึงนะ อืม แต่โดยรวมอะคนรัก คนรักเอ็นดูเรา คนรักดูแลเราดีนะคะ ถึงจุดลำบากเขาก็จะช่วยฉุดรั้งเราขึ้นมานะ แต่อารมณ์ตัวเองอะต้องระวังให้ดีนะ ทำบุญทำทานนะ แล้วก็สวดมนต์นะคะ ดึงสติให้กลับมาในทางที่ถูกที่ควรที่ดีนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ หญิงอายุ ยี่สิบสี่ ในปีนี้นะคะ ปีนี้เป็นปีที่พี่น้อง อ่า ญาติพี่น้องพึ่งพาอาศัยช่วยเหลือกันดีนะคะ คิดดีทำดี เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะคะ ศัตรูคิดร้ายก็คือทำอะไรเราไม่ได้นะ ถ้า จะมีโครงการศึกษาเล่าเรียนไปทำงานต่างประเทศหรือ อ่า ทำงานราชการอะไรอย่างเงี้ย ก็คือทำได้เลยติดต่อเริ่มได้เลยนะคะ มีเสน่ห์ในตัวนะ จะมีโชคมีลาภการเงินคล่องนะคะ อ่า ได้สัตว์สี่เท้าสองเท้า หรืออาจจะหมายถึงว่าถ้าคนโสดก็จะเจอเนื้อคู่นะคะ ได้เลื่อนตำแหน่ง มีความคิด เอ่อ จะทำอะไรอ่ะ คือสำเร็จหมด อืม ประมาณนี้นะคะ ผู้หญิงอายุ ยี่สิบสี่ และไพ่มีอะไรอยากจะบอกผู้หญิงอายุ ยี่สิบสี่ อืม อืม อ่า ถ้าใครเหมือนเพิ่งจบ อืม จบความรักกับ กับคนเก่ามานะ เราจะเจอคู่ที่เป็นชาวต่างชาติ ผู้ชาย อายุเยอะกว่าเรานะ ชาวต่างชาติ หลงเสน่ห์เรา อืม เลี้ยงดู เลี้ยงดูปูเสือดีมากนะ แต่ก็ด้วยความว่ามีเสน่ห์เนี่ยแหละ มันก็จะไม่ไม่มีแค่ ไม่ได้มีแค่คนเดียวอะ จะไม่ได้มีแค่คนเดียว จะมีคนนู้นคนนี้เข้ามารัก เข้ามาดูแล เข้ามา support กลายเป็นว่า เราจะคบซ้อน อืม ก็เลือกให้ดีดูให้ดีนะคะ มีหลายคนมากนะ อืม โดยรวมพื้นฐาน อ่า ครอบครัวดีนะคะ ยิ่งใครทำงานเกี่ยวกับ อ่า การใช้คำพูดนะคะ รุ่งเรืองดีมากนะคะ วาจาเป็นทรัพย์นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา อาจจะมีเรื่องคู่นี่แหละที่ดูจะวุ่นวาย เพราะว่ามีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามแล้วก็มีคนเข้าหาเยอะนะคะ ก็ต้องเลือกให้ดีดูให้ดีนะคะ ระมัดระวังเรื่องนี้อาจจะแบบรถไฟชนกัน เออ รถไฟชนกัน ปีนี้จะเป็นปีที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปในทางที่ดีขึ้น ก่อนหน้านี้อาจจะแบบหนักเหนื่อย อาจจะมีปัญหานะคะ ปัญหาจะจบลงนะ จะเจอแต่สิ่งดีๆ สำหรับหญิงอายุ ยี่สิบสี่ รับคำทำนายฝากกดใจกดติดตาม อยากเช็คดวงส่วนตัวกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ